สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวขายรีโมทเครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ AJ Karaoke Remote Control นะครับ เป็นรุ่น AJ TIR-308T นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นรุ่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่นขึ้นต้นด้วย TIR แบบนี้แบบเดียวกัน แล้วก็เลข 3 ขึ้นเหมือนกันเนี่ยใช้กันได้นะครับ นี่คือ AJ TIR-308T นะครับ เป็นรีโมทสั่งงานของเครื่องเล่นคาราโอเกะนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่ารีโมทคาราโอเกะ AJ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นสินค้ามือ 2 สภาพดียังใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับด้านหลังใช้ถ่านขนาด 2A 3 ก้อนนะครับ 2 ก้อนนะครับขออภัยใช้ถ่านขนาด 2A 2 ก้อนนะครับถ่าน 2 ก้อนแล้วก็ขนาด 2A นะครับขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงถ้า 3A จะเล็กนะครับ อันนี้ 2A นะครับผมจะกดสั่งงานนะครับ ถ้ากดปุ่มแล้วมีไฟแดงๆขึ้นแสดงว่าใช้ได้นะครับ เนื่องจากอินฟราเรดใช้ได้อยู่นะครับปึ๊บนี่ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม มีแสงอินฟราเรดขึ้นมาหลายที่เลยเห็นไหมครับ เท่าที่เรามองเห็นนะครับ มี 1 2 3 มี 3 ที่นะครับ ไฟขึ้นมานี่ครับ ถ้าไฟกระพริบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ารีโมทใช้ได้แน่นอน1,000,000%นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะกระพริบปิ๊บแล้วก็มีไฟแดงๆติด ถ้าเราไม่กดมันก็ไม่ติดนะครับปึ๊บเมื่อเรากดขึ้นมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยไฟจะติด นั่นแสดงว่ารีโมทสามารถเอาไปสั่งงานเอาไปใช้งานได้ปกติ1,000,000%นะครับคุณผู้ชมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับรีโมทคาราโอเกะ AJ นะครับ เป็นรุ่น TIR นะครับคุณผู้ชมขออภัยเนี่ยเป็นรุ่น TIR 308T นะครับตัวนี้ TIR 308T นะครับ สั่งงานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ก็สั่งงานได้ปกติแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับรีโมทคาราโอเกะตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคาเป็นของหายากนะครับ ก็ต้องขายราคาสูงหน่อยนะครับคุณผู้ชม Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 1,800 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ